สี่หายนะครับเ appe, í, il, ีร์ใหญมาให้เอ็มบัปเป้ลองซัดเข้าไปยังต right? ิดรักษาประตูครับเียรดีปั่นเข้าไปเฮ้ยโดนสวนกลับหอีปว่าชีบหายนะครับสองปตครับลุตเปเรย์ทำใจมาให้กินซิวตูเนียโหเร็วมากเลยครับเฮ้ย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 หาย เียบ้อยเลยครับโอ้ยครับยูโฟเดนสักเข้าไปโอ้แมงคนดเนียอะไรกัตัวใหญ่มาให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้จ่ายมาให้ยูโฟเดนลุดเดียวขึ้นมาสักหลอดว่วงฮึ่มยูตลิงแฮมจ่า่มาให้เอ็มบัปเป้ยังไม่ผ่าน รูตเปรลิ่แฮมลองซัดเข,ข้าไปเรียบร้อยครับผมจ่ายมาให้โมเมซาร่ายังไม่ถึงเรียบร้อยครับมาเล่นหน้าประตูนะโอเดกาจ่ายมาให้โอเว่นโอเว่นจ่ายมาให้ซาร่าเดี่ยวขึ้นมาครับซาร่าซาร่าเปิดเข้าไปโหมเข้าไปเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาดูรายชื่อนักเตะกันก่อนนะครับของผมนำทัพโดยอาริสตันเบเกอร์นะครับพีโอเฮนเดดเบเรตติฟานบุธเทนโทนี่อดัมลูดีนะครับแล้วก็จูดเบริงแฮมเบดีอีกซ้ายเป็นวินิซิวจูเนียอีกขวาเป็นฟิลพูเดนหน้าเป้าเป็นคิริยันเ็มบับเบ้นะครับวินิสิวจ์เจ็บเดี๋ยวผมจะเอาดาวินนุนเยตลงมาแทน เล่นในระบบ4-2-1-3คิกโกเตอร,อร์ใช้โคตรอาลอังสู้นะครับแบ็คซ้ายไม่ฟิตผมก็เอาวีดาวลงมานะครับเดี๋ยวมาดูรายชื่อฝั่งตรงข้ามนะครับเขาเล่นในสไตล์4-2-1-3สายพุ่ยสั้นเกมเดี๋ยวไปรับชมกันครับนัดนี้เจอสายพุ่ยสั้นเกมนะครับเฮ้ยจังเก็บบอลไม่ได้โอ,อโตโกลับขึ้นมาสายกยากวขึน้าไปก่อน ยังไม่ถึงดาวินลุนเยตยังเก็บบอลไม่ได้จ่ายมาให้ดาวินลุนเยต์จ่ายตักเข้ามายังไม่ได้ครับผมดาวินูนุนเยต์จ่ายมาให้เอ็มบ้าเปย์ยังไม่ผัก บอลเขโตกลับขึ้นมาสิบหายนะครับปีดจ่ายมาให้เอ็มบัปเป้ลองซัดเข้าไปยังติดผู้รักษาประตูครับขาขวาต้องเป็นเอเนี่ครับเขา้นัเ เี๊ยปันเข้าไปเฮ้ยโดนสวนกลับหรือเปล่าทิศหมายนะครับสองประตกับเฮ้ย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 เิศหายเรียบร้อยเลยครับโดนก็สวนกลับจากลูกเตะมุมนะครับ ศาส์ยาว็นาดพก่อนยังเก็บบอลได้อยู่ครับตาวินนูนเยัดลองซัดเข้าไปยังติดผู้รักษาประตูเจจอยังไม่เข้าอีกครับอยู่โฟเดีนซัดเข้าไปโอ้แมงคอเหนีเอเลยประตู เฮ้ยโดนโตกลับขึ้นมาโอ้ยยังเก็บบอลไม่ได้โตกลับขึ้นมาโคเรียจังครับดิซิวตูนี่ย

จ่ายมาให้อิมบัปเป้ยังไม่ปังตีโเดินจ่ายมาให้อิมบัปเป้ยังไม่ถึงครับผมโตกลับขึ้นมาอีกปลายแล้วครับมีซิวดูเนี่ยลากขึ้นมาซาก้านะครับไว้อิบหายแล้ว เดีใจมาให้เอ็มบาเป้เอ็มบาเป้จ่ายมาให้ดาวินนูเนตเฮ้ยเฮ้ยดาวินนูนเนตายตัดเข้ามายังไม่ถึงเอ็มบาเป้ครึ่งหลังเขต้องเปลี่ยนแล้วครับเพราะว่ายิงไม่เข้ายิงไม่คมในกองหน้าจูเลียนแฮมจ่ายมาให้เอ็มบ,เบ,เมบ,เบาเป้ยังไม่ผ่าน ยูตไปลีแฮมลองซัดเข้าไปเรียบร้อยครับผมช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับเดี๋ยวมาดูต่อครึ่งหลังครับผมสาดยาวพื้นหน้าไปก่อนอยงังไม่ถึงไม่เกินโอเว่นเฮ้ยเขาโตกลับขึ้นมาไม่นะครับยังเก็บบอลไม่ได้ สาดใจข้างหน้าไปก่อนเฮ้ยผายแล้วกูครึ่งหลังนี่ผมเปลี่ยนห้าตัวเลยครับเอาไมเคิลโอเว่นโมเมสซาร่าเนี่มาแล้วก็คูพาเมอร์ลงมาซาลาใจมาให้ออเิกาดจังเก็บบอลไม่ได้คูฟาเมอร์จ่ายมาให้ไมเคิลโอเว่นคูฟาเมอร์ลองซัด <c oughs> ไม่ได้ครับผมโอ้สาดดาวขึ้นมาไปก่นอนจับบอลไม่ได้ต้องโตกลับขึ้นมายังไม่ถึงโอเลกาดดีใจว่าให้โอเลกาดยังไม่ผ่าน โอเดกาจ่ยมาให้ซาล้โอเดกา,าจ่ายบอลไม่ผ่านเลยครับถูกเปลี่ยนไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งแล้วล่ะเฮ้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอปาเมื่อจ่ายมาให้โอเว่นโอเว่นจ่ายมาให้โ <c oughs> มเมซาร่ายังไม่ถึง เรียบร oh exactly. pues, no. so like, ้อยครับมาเล่นหน้าประตูเนาซาร่าครับฉบบอลเข้ามาดีได้ประตูแบบปุ๊บๆงงๆนะครับเฮ้ยเก็บบอลไม่ได้ そうですね。この状況なので。選手交代で変化をつけたいんでしょうね。ここでリードを奪いました。いや、素晴らしい逆転でしたね。とはいえ、まだ。はいはいはい。これから試合が動く可能性も十分にありますよね。さあ、逆になるか。アイクンオービーーボーンだよ、ジェップワンダイユ、ジャン、ジャン、ジェップワンミセルジーニョ。ここはセリカ。うん、危ない、

่ชยบอลไม่ผ่านครับโอ้โตกลับขึ้ขนมากระจายข้างหน้าไปก่อนไปขึ้นอเวยนยังเก็บบอลไม่ได้ขึ้นหลังเก็บบอลไม่ได้เลยครับหน้าจะโดนแล้วแหละ โอูเดกาดใจไม่อเว่นอเนูเว่นใจไม่ซาร่าตีเยวขึ้นมาครับซาร่าซาร่าเปิดเข้าไปโกงเข้าไปเรียบร้อยครับผมไอ้เกิรนโอเว่นนะครับโหมเข้าไปเรียบร้อยครับผมยูวิน